นะฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ เรา มีนัดนะฮะ เอา เจ้า Forza สามห้าศูนย์ ไป เรียกว่าอะไร service เคลือบแก้วนะครับ ลืมไปเลย พี่เขานัดไว้ ไม่ใช่เออนัดไว้วันที่สามสิบเอ็ดคือวันนี้แหละแต่ว่าแบบด้วยสถานการณ์ โควิดนะครับลืมไปเลยลืมสนิทเลย ผมเมื่อเช้าลืมตาตื่นมาแบบ วันนี้เหมือนกูมีอะไรปะวะ เลื่อนไปเจอเฟซพี่แกพอดีเลยโอ้โหไปรีบทักไปบอกล่วงหน้านะ นัดแกไว้บ่ายโมงฮะ แต่ออกจากบ้านน่ะคือบ่ายโมงละ ไม่รู้จะเลทไปไหน รอบที่แล้วคือหกชั่วโมงเลยเต็มๆเลยหกชั่วโมงกว่าๆเกือบเจ็ดด้วย คือแบบ นานมากทรมานด้วย อันนี้เลยแบบ เอารถคันนี้ไปจอดไว้ให้พี่เขาค่อยๆทำ เราก็ขี่รถไปหาอะไรกินที่อื่น เพราะว่ารอนานไม่ไหวฮะ แต่ร้านนี้ ทำงานละเอียดดีนะฮะ มีปัญหาอะไรคือทักไปหาเจ้าของร้านได้เลยใจดีด้วย โอ้ โอเคครับ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวจะขี่ไป เอารถนะครับ ที่เอาไปเซอร์วิสเคลือบแก้ว ไว้เมื่อเช้า แต่ว่า ไม่รู้ว่า รถจะเสร็จหรือยัง ไปก่อนร้านปิดนะฮะ แต่ผมคิดว่า ปิดก็ประมาณสองทุ่มอะร้าน อันนี้ไปกว่าจะถึงร้านก็ทุ่มหนึ่ง ถ้ายังไม่เสร็จก็รอเอาอีกนิดหน่อย คงไม่มีปัญหาอะไรหรอก หรือไม่ก็ขี่รถเล่นอยู่แถวนั้น แต่ปัญหามันอยู่ตรงเนี้ยนะ พื้นถนนเนี่ยนะฮะ เพราะว่า ไม่รู้ว่ารถจะโดนน้ำอะไรหรือเปล่า เพราะว่าปกติ รถเคลือบแก้วห้ามโดนน้ำนะฮะ ประมาณเจ็ดวัน ตามถนนยังเป็นน้ำแบบเปียกๆอยู่นะ คือต้องแบบ ค่อยๆขี่นะฮะ แล้วยิ่งฟอร์ซ่านี่คือแบบ กระจายได้แบบทั่วถึงด้วย เออ เดี๋ยวไปดูกันถ้า เขายังไม่เสร็จ ก็ ไม่เป็นไรฮะ ไว้ให้พี่เขาทำพรุ่งนี้ก็ได้อีกวันหนึ่ง เพราะพรุ่งนี้ผมยังหยุดอยู่ โอเคฮะ ตอนนี้ก็เอารถแวะมาเติมน้ำมันก่อนนะ คันเล็กน้ำมันหมด อัดแก๊สเก้าห้าไป หนึ่งร้อยสิบแปดบาทนะฮะ วันนี้ก็ลิตรละสามสิบพอดี ถ้า อี ยี่สิบ ยี่สิบแปดจุดสี่เก้า แต่ว่า อี ยี่สิบ ผมรู้สึกว่า ผมใช้แล้วน้ำมันมันหมดเร็วนะฮะ จอดอยู่ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยัง เออ มารับรถครับ โอ้ดู มารับรถครับพี่
ครับมีค่าล้างอย่างเดียวครับร้อยห้าสิบ
ครับ
เติมแก้วฟรีอยู่แล้ว
อ๋อโอเคฮะ
จัดให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ
จ่ายเป็น คิว อาร์ ได้ไหมพี่
ได้ครับ
มีค่าล้าง ค่าฮะ มี ครับ
ร้อยห้าสิบบาทครับ
ครับผม ลูกค้ามาเยอะไหมพี่ช่วงเนี้ย
เต็มตลอดครับ
โอ้โห
<laughs> ห้องเคลือบแก้วมีคิวยาวก็คือถ้าเกิดว่าต้นเดือนเนี่ยถึงสิบห้าเนี่ยเต็มแล้ว
<laughs> ฮะ
ต้องหาแทรกเอาละ
อ๋อ
เพราะลูกค้าเคลือบแก้วเยอะครับ
ใช่เพราะว่ามัน ผมเคลือบเนี่ยโหชอบ
จะบอกว่าดูแลดีมากเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมลูกน้องลองฉีด
ฮะ
คือเราจะดูรู้ว่าดูแลรถดีไม่ดีพอฉีดปุ๊บเนี่ยน้ำไม่เกาะรถเลยอ่ะแสดงว่าเราดูแลรถดีมากเลยบางคนเขาแบบ
ครับ ฮะ ก็ใช้พวกสเปรย์แหละช่วยด้วยใช่
อ่า อ่าอ่าอ่าเนี่ยคือแบบ
แต่ผมชอบเวลาแบบล้างเงี้ยพวกขี้ไคลมันไม่ค่อยเกาะไงพี่
ใช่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 ยิ่งสีด้านยิ่งแบบโอ้โหมีปัญหา
ผมไม่ค่อย แทบไม่ได้ใช้สบู่ล้างอ่ะไม่ได้ใช้โฟมล้างส่วนใหญ่
ครับดีแล้วดีแล้ว
ฟองน้ำชุบน้ำเปล่าก็ลูบเลย
ดีแล้วแล้วก็อยู่อีกสัก
ฮะ
ถ้าให้สวยนะครับไม่ต้องรอถึงหกเดือนสักสี่เดือนกำลังสวย
ครับ ฮะ อ๋อ
สี่เดือนกลับมาเปิดโปรอีกรอบหนึ่งเพราะลูกค้าผมเป็นอย่างนี้ตลอด
อืม อ๋อ
เข้ามาเติมแล้วก็อยู่อีกประมาณสี่เดือนเข้ามาเปิดโปรแล้วในโปรนั้นน่ะ
ฮะ
เอ่อแล้วแต่ว่าตอนนั้นเป็นโปรอะไร
อ๋อเป็นโปรแบบราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยใช่ไหมอ๋อ
อ่าแล้วแต่โปร ใช่ครับแต่ราคายังไงเต็มที่ที่ร้าน จะไม่เกินพันห้า
ครับอ๋อโอเคครับอันนี้เรียบร้อยแล้วนะพี่
ครับ เรียบร้อยครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับยินดีครับ
ครับผม
เดี๋ยวคุณแจ
หืม
ตอนนี้มีโปรอะไร
ตอนนี้น่าจะเป็นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ถาม
อ๋อ
อันนี้ไหมลูกค้า
ใช่ฮะพี่แล้วตอนนี้โปรมันอยู่ที่เท่าไหร่ละเก้าเก้าเก้าหรือว่า
อ่าเก้าเก้าหมดหมดวันนี้ครับ
หมดวันนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าของเดือนหน้าจะเป็นพันสามเก้าสิบเติมฟรีจากของเราเนี่ยเป็นล็อตแรกที่ราคานี้แล้วก็เติมฟรี
ใช่ใช่ใช่ ใช่ฮะ
ตอนนี้ราคานี้เติมฟรีโบนี้จะไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีอีกแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่มีอีกแล้วครับ
นี่ก็เป็นราคาเรทใหม่เลย
จะเป็น rate เนี่ยครับ rate พันสาม พันสามเก้าเก้าแต่ว่าเติมฟรี
ครับ ฮะ
หกเดือนใช่ครับ
อ๋อโอเคครับผมโอเค
อันนี้ของโปรของเดือนหน้า
ครับโอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับยินดีครับ
ครับ เออพี่แล้วเนี่ย ต้องเหมือนตอนแรกปะคือไม่ให้มันโดนน้ำเจ็ดวัน
ใช่ครับเหมือนกันเลยดูแลเหมือนกันเลยครับ
อ๋อโอเคครับ
ก็ลงแก้วเหมือนกันแล้วก็ อย่างที่จริงลูกค้าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดลูกค้าใช้สักพักหนึ่งแล้วอยากลงอีกถ้าเป็นลูกค้าเดิมเนี่ย
ฮะ ครับ
ผมจะลงให้สี่ร้อย หมายถึงว่าลงแก้ว
ก็อ๋อก็คือ ค่าล้างร้อยห้าสิบ
ใช่แล้วก็
แล้วก็เพิ่มอีกสี่ร้อยค่าค่าลงน้ำยา
ลงแก้วก็สี่ร้อย ใช่สักแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่าปล่อยให้นานเกิน
อ่า
อย่าปล่อยให้นานเกินไปหมายถึงว่า
ฮะ
ถ้าเกิดมันนานไปแล้วมาเปิดโปรเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดว่าแบบว่าอยากจะเติมอีกปล่อยไปสักสองสามเดือนเฮ้ยแบบเฮ้ยอยากจะเติมแก้วเข้ามาอย่างเงี้ย
ฮะอ๋อ
รถมันยังไม่เย็น
อ่า
พอรถยังไม่เย็นเนี่ยมันยังเติมได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่ารถมันเย็นแล้วมันต้องใช่มันจะยาก
ใช่ มันจะยากใช่ไหมพี่ ใช่อ๋อ
เนี่ยสักสามเดือนก็ได้สองสามเดือนลองใช้ดูก่อนว่าโอเคไหมถ้าเกิดอยากจะเข้ามาเติมก็เอากลับเข้ามาเดี๋ยวพี่เติมแก้วหน่อยไม่มีปัญหาลูกค้าเดิมไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว
อ่าโอเค ครับได้ครับ โอเคครับผมขอบครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับครับยินดีครับ
ครับ อ่าตอนนี้ก็ได้รับรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่เขาล้างให้เอี่ยมมาก ขอเอาชิวลงก่อน สีคือแบบ ผมจะเข้มขึ้นแบบ เข้มขึ้นมากนะครับ เนี่ยแหละที่ผมชอบเคลือบแก้ว เฮ้ย พอเห็นรถสะอาดเนี่ยไม่อยากขี่แล้วกลัว กลัวเลอะ
Oh, you make me wanna talk.